เดี๋ยวเราไปโซโลมอนอดีตแดนมนุษย์กินคน เพื่อจะไปดูบรรยากาศ การสอบเวิร์นเป็ก เปิดรายการด้วย คำเชิญชวนของมนุษย์กินคน มากู กะมามูลู ฟังแล้วคึกคักดี เราคงจำตะวันแห่งโซโลมอนได้ คุณเปเล่ ชื่อนักฟุตบอลโลก ปีนี้ทางโซโลมอนขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างครอบครัวอบอุ่น และสันติสุขให้เกิดบนโลกใบนี้เช่นเคยครับ ซึ่งมีผู้สนใจอยากสอบกันเยอะไม่แพ้ปีแรกเลย ปีนี้ผมรับสมัครให้เหมาะสมกับจำนวนเอกสารที่จะให้ได้ จึงรับสมัครแค่10 ทีมครับ เอกสารมันก็มีขนาดนั้น คนละภาษาเนี่ยเอาเรื่องกันเนาะ แล้วคุยกับอดีตมนุษย์กินคนนี่ หยองเลย โดยหนังสือครอบครัวอบอุ่นนั้น ผมได้รับความเมตตาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมนิวซีแลนด์ ผม ได้ นี่ ผม ได้ถ่ายเอกสาร โดยใช้กระดาษ รีไซเคิล หน้าที่ยังว่างอยู่อีกด้านหนึ่งครับ ถ้าก็มี เทพีแห่งโซโลมอน เป็นแบบ เตรียมหนังสืออ่านสอบ เป็นนางแบบ นางต้นแบบที่ดี ส่วนสถานที่สอบได้รับความร่วมมือจาก FFWPU หรือ Family Federation for World Peace and ถูกป่ะเนี่ย Unification สมาพันธ์ครอบครัวเพื่อสันติภาพโลกและความเป็นหนึ่งเดียวกันอ๋อ เข้าคอนเซปต์เลย นี่ <laughs> คนโซโลมอนเรียกสั้นๆว่า Father Moon นี่ โอ้ นี่ไง นี่เป็นสถานที่สอบนะ อยู่ในความดูแลของคุณปีเตอร์ฮัวและคุณอลิสฮัว นี่ เป็นพระเอกนางเอก นี่เป็นครอบครัวของคุณอลิสฮัวคุณปีเตอร์ฮัว และครอบครัว สุดยอดเลย ด้านล่างก็จะมีห้องสำหรับสอบ มีโต๊ะและเก้าอี้ครบ10ชุดพอดี นี่เราจัดเตรียมกันเอาไว้อย่างดีเลย จัดเรียงเป็นระเบียบ สถานที่แห่งนี้จะมีทุกอย่างครบเลย เช่นห้องนอน ห้องครัว สำหรับทำอาหารให้สมาชิกทานในแต่ละมื้อ ปลาร้าบางบอกด้วย <laughs> จะส่งไปให้ และที่สำคัญคือมีห้องสำหรับปฏิบัติธรรมที่บรรยากาศดีทีเดียวครับ นี่ไง เห็นไหมครับสวยงามขนาดไหนห้องปฏิบัติครับ มาสิมาอยู่กับเรา ทางคุณปีเตอร์หัวผู้นำของ FFWPU แห่งเกาะโซโลมอนกล่าวว่า ผมรู้สึกชื่นชมและยินดีเสมอ ในสิ่งที่จะช่วยเพิ่มพูนศีลธรรมจรรยา ความนึกคิดของมนุษย์ การสอบเวิร์นเป็กครั้งนี้ เป็นโอกาสดี ที่ทุกคนจะได้ศึกษาคำสอนที่จะช่วยให้ตระหนักถึงสิ่งที่เรียกว่า peace สันติภาพเอาแล้วเอาแล้ว และคุณปีเตอร์หัวได้เปิดโอกาสให้ผม ได้มาแนะนำการนั่งสมาธิให้กับสมาชิก ทุกวันอาทิตย์และวันพุธ เวลา 17.30 ถึง 18.30 น.ครับ สาธุ แล้วก็ได้มีการบันทึกผลการปฏิบัติธรรมไว้ด้วยครับ เช่น ผู้มีบุญท่านที่หนึ่งเอ็มมานูเอลอีกา อีกานะอ่านได้ถูก ดีใจเหรอ ทำไมร่าเริงอย่างเลยเนี่ย ทำไมร่าเริง พอได้ยินคำว่าเอ็มมานูเอลอีกา ร่าเริงไหม เอามาฟังระบำเพลิงเริงใจ รับความเพลิงเลิงใจ มาที่มาอยู่กับเราแต่ไอ้ตรงเตานะมีหัวกะโหลก หลายหัวเลย เราลองมาสันนิษฐานด้วยเอ็มมานูเอลอีกา ผู้หญิงผู้ชาย ทำไมถึงว่าเป็นผู้หญิง <laughs> มีคำว่าอี แล้วกัน คุณเอ็มมานูเอลอีกา กล่าวว่า <laughs> วันนี้อาจจะใช้ สรรพนามว่าไงวันนี้ ผมรู้สึกมีความสุข เพราะผมกำลัง <laughs> รวมใจแล้ว <laughs> พวกนี้นี่ <laughs> อาจารย์นิทานที่ว่าทำไมถึงผมถึงมีความกำลังมีความสุข เพราะผมกำลัง รวมใจและร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ใครทำอย่างผมได้มั่ง ผมนึกนิมิตเป็นพระอาทิตย์อยู่ในกลางตัว แล้วก็มีแสงเจิดจ้าทะลุออกมาจากตัวผม <laughs> เห็นไหมเห็นไหม คุณอีก้าบอก ทำให้รู้สึกว่าผมสามารถ ส่องแสงได้เช่นเดียวกับพระอาทิตย์โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย ใครทำอย่าง คุณอีก้าได้มาเห็นไหมหลังจากเลิกนั่งแล้วผมรู้สึกว่าใจสงบ เหมือนทะเลที่สงบปราศจากคลื่นโอ้ อะไรจะขนาดนั้นนี่ นี่คุณอีก้าบอก โอ้ เห็นไหม <laughs> ไปลองใช้คำว่าเดียนหรือผม ผมบอกแล้วไงเลย นี่เห็นไหมเหมือนทะเล ผมรู้สึกว่าใจสงบเหมือนทะเลที่สงบปราศจากคลื่น โอ้โรแมนติกเหลือเกิน จนกระทั่งเรากำลังนึกว่าเราจะเอาอะไรเลย นาฮาวาติลลูลาปุลา โอ้เพราะทั้งนั้นเลย เอาอีกคนหนึ่ง จอห์นเซนวินผู้หญิงผู้ชาย เพราะอะไร จอห์นนะ ผู้หญิงก็มีจอห์น เอาผู้หญิงก็มีจอห์นนะ เห็นผู้หญิงบางคนไว้จอนน่ะ ช่วงเวลาการนั่งสมาธิ ช่วงเวลาการนั่งสมาธิ ผมนึกภาพว่านั่งอยู่บนลูกบอลกลมๆแต่จากนั้นก็มีแสงสว่างเกิดขึ้น หลังจากนั่งสมาธิ ผมรู้สึกว่าใบหน้าและใจใสสะอาด นี่ไหมจ๊ะ ภาษาใจเนี่ย ผมตั้งใจจะมาฝึกสมาธิครับ ผมเลยอยากจะบอกว่าสมาธินั้น ดีมาก เพราะช่วยรวมใจกับกายให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และช่วยฝึกให้เรามีบุคลิกที่ดีขึ้นด้วยโอ้ อีกคำของคุณจอห์นเซนวิน จอห์นเซนวินรูปหล่อ นี่จ้ะ โอ้ เราไม่มีลูกบอลให้คุณจอห์นเซนวินนึกแต่เรามีลูกมะพร้าวมหัศจรรย์ มะพร้าวก็แทนลูกบอลได้ <laughs> คนถัดมาผู้มีบุญคนนี้ชื่อคุณเมดาอวารี เมดาอวารีผู้หญิงผู้ชาย พระอะไร ผม รู้สึกว่าผมกำลังบินได้ เขาพิมพ์ผิดเพิ่งแก้เดี๋ยวนี้ ที่ถูกคือเดียน เขาพิมพ์ผิดมาเนี่ย พิมพ์เป็นผมเนี่ย เดียนรู้สึกว่ากำลังบินได้ และตัวเดียนก็เคลื่อนที่ได้ไปเรื่อยๆโอ้ เดียนใช้ลูกมะพร้าวเป็นนิมิต นับมะพร้าว1 พลาว5 พลาว10 พลาว20 พลาวนี่ แล้วก็มีภาพคล้ายๆลูกมะพร้าว เกิดขึ้น แล้วก็พระอาทิตย์ดวงใหญ่ๆออกใหญ่ๆ ออกมาที่ด้านหน้าเดียน มะพร้าวเป็นดวงอาทิตย์ แล้วส่องสว่างมาก หลังนั่งสมาธิเดียนรู้สึกสว่าง และมีความสุขมาก โอ้ โหสุดยอดเลยนี่ นี่ตกลงเดียนแล้วผม เดียน นี่ แล้วทั้งหมดที่ก็ได้สมัครสอบเวิร์นเปกไปด้วย ทุกท่านที่ได้กล่าวมา นี่ก็เป็นภาพการนั่งสมาธินะ FFWPU สมาพันธ์ครอบครัวเพื่อสันติภาพโลกและความเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่ โอ้ย นี่เอาแล้วเอาแล้วเพื่อสันติภาพโลกแล้ว ดูเห็นไหม เอาแล้วเอาแล้ว สันติภาพโลกต้องเริ่มจากภายในนี่ นี่นั่งสมาธิ และบันทึกผลการปฏิบัติธรรม นี่ไง สมาธิ โอ้ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ ดวงตะวันเปเล่ ผู้สื่อข่าวพิเศษ ได้ส่งมาจากเกาะโซโลมอนอาตมาอนุโมทนาสาธุการกับเธอจ้า
สา
สาธุ
ธุ สา
สา
ธุ
ธุ
สา
สา
ธ
ธุ
ุ
แล้วก็ส่งท้ายด้วยดวงตะวันเปเล่จ้า
อยู่ไหน เธอจะอยู่
อยู่ที่ไหน อย่างไร ไม่สำคัญ วันนี้เรามีบุญได้เจอกัน ใต้แสงตะวันดวงธรรมภายใน ถึงวันนี้เธอไม่เข้าใจ ก็ขอให้เธอได้สดใส ให้ภาคเพียรธรรมะภายใน หยุดกลางในกายให้ถึงดวงธรรม จะเป็นดังแสงสว่างทุกๆอย่าง ส่งให้ถึงใจกัน จะเป็นดังแสงตะวัน ที่งดงาม ส่องถึงใจ ไปถึงเธอ ที่งดงามส่องถึงใจ ไปถึงเธอ
เรามาว่าวัฒนธรรมประจำวันกันจ้า
072 พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว 072 พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว 072 เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขา เรื่องพระศาสนาให้เอาอุเบกขาวาง เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขา เรื่องพระศาสนาให้เอาอุเบกขาวาง เรื่องส่วนตัวให้วางอุเบกขา เรื่องพระศาสนาให้เอาอุเบกขาวาง 072 จิตสดใส เมื่อใจสิ้นระแวง เหมือนดวงจันทร์ส่องแสงในคืนวันเพ็ญ จิตสดใส เมื่อใจสิ้นระแวง เหมือนดวงจันทร์ส่องแสงในคืนวันเพ็ญ จิตสดใส เมื่อใจสิ้นระแวง เหมือนดวงจันทร์ส่องแสงในคืนวันเพ็ญ 072 ธรรมกายคือพระในตัวคุณ ที่คุณสามารถเข้าถึงได้ ด้วยการทำใจหยุดนิ่ง ธรรมกายคือพระในตัวคุณ ที่คุณสามารถเข้าถึงได้ ด้วยการทำใจหยุดนิ่ง ธรรมกายคือพระในตัวคุณ ที่คุณสามารถเข้าถึงได้ ด้วยการทำใจหยุดนิ่ง